กราบสวัสดีครับน้องๆหนูทุกคนครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมมารีวิวตัวละครใน map anime vanguards นะครับ ซึ่งตัวที่พี่เอามารีวิววันนี้จะเป็นตัวฟุบุกิเนาะจากวันพันแมนนั่นเอง เลเวลก็ 60 ตันเลย no buff เช่นเคยเนาะที่พี่เอามารีวิวให้ดู ตัวฟุบุกิเนี่ยเป็นตัว monster ธาตุลมนะครับ stat ก็ประมาณนี้เนาะ ให้น้องได้ดูกันนะครับ ส่วนตัว passive กับท่าการโจมตีเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันใน map นะครับไป มาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆหนูๆ ก็ตัวฟุบุกิเนี่ยวางใช้เงินในการวางเริ่มต้นนะครับ 1,200 เนาะวางได้ทั้งหมดก็คือ 3 ตัวนั่นเอง ซึ่งการวางได้ 3 ตัวเนี่ยก็คงเหมาะกับ buff โมนาดเนาะแต่ว่า น้องๆน่าจะเอาไปปรับใช้กันเอาเองแล้วกันเพราะว่า ในความคิดของพี่ว่า มันน่าจะเป็นแบบ สาย sup ซะมากกว่าที่จะเป็นตัว damage เนาะ อารมณ์คล้ายๆตัวจูเลียตนะครับ คล้ายๆตัวจูเลียตเนาะขออภัยจูเลียตแต่ต่างจากจูเลียตตรงที่ว่าตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์ล้างสถานะ แบบอัตโนมัติให้เนาะ ส่วนตัว passive ของตัวฟุบุกิเนี่ย passive แรกนะครับก็คือ ทุกครั้งที่ตัวฟุบุกิโจมตี จะทำการแช่แข็ง monster นะครับ เนาะเป็นการแช่แข็งนั่นเองไม่ใช่ slow นะแล้วก็ ตัว unit ของเราเนี่ย ที่อยู่ในระยะการโจมตีของตัวฟุบุกิเนี่ยจะได้รับ ไม่ใช่เพิ่มนะก็คือลด speed ลงนั่นเอง ลดความเร็วการโจมตีลง 5% เนาะ passive ที่2เนี่ย ที่พี่บอกว่ามันมีการล้าง buff ได้เนี่ยก็คือ หาก unit ของเราติดสถานะ ผิดปกตินะครับตัวฟุบุกิจะทำการลบสถานะนั้นออกให้โดยอัตโนมัติแบบสุ่มนะครับในครั้งแรกเนาะ แล้วก็ระยะการ cooldown เนี่ยคือ 30 วินาที ถึงจะสามารถลบสถานะได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เงื่อนไขก็คือจะใช้ได้กับ monster แค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ ถ้าฟุบุกิลบสถานะผิดปกติของมอนของเราเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งแล้วในครั้งแรก ไอ้มอนตัวนั้นนะครับ ก็จะถูกล้างสถานะออกตลอดเนาะตัวอื่นจะไม่เอามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็น้องๆน่าจะไม่งงเนาะถ้าที่พี่อธิบายแต่ถ้างงเดี๋ยวพี่ ไปทำให้ดูใน passive ของมันเนาะแต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูท่าการโจมตีของตัวฟุบุกิก่อนเลย ก็คือวางเริ่มต้นเนี่ยฟุบุกิเนี่ยจะตีเป็นแถวตรงก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ขออัพไป รอเลยก่อนเนาะ ถ้าการโจมตีก็ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวขอปิด ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน damage จะได้เห็นกัน โหเดินไกลเลย เอาใกล้ๆ ประมาณนี้นะครับนี่แช่แข็งละติดสถานะแช่แข็งนะครับแล้วก็ ต่อไปเป็นท่าที่อัปเกรดที่3จะเปลี่ยนท่าใหม่เป็น Rock Slam เนาะ วงการโจมตีเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบวงกลมนะครับ เสกมอนอีกเหมือนเดิม ท่าการโจมตีก็ประมาณนี้ มันเป็นอะไรน้องเมื่อกี้ฉลามไหมฉลามหรือเม็ดถั่วพี่มองเป็นเม็ดถั่วนะเมื่อกี้ เนาะ ไปกันต่อเลย อัปเกรดที่6นะครับจะเปลี่ยนท่าใหม่นะครับเป็น Healing Devil ก็ตีเป็นวงกลมเหมือนเดิมแต่เป็นวงกลมที่ใหญ่ขึ้นกว่าอันก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่เสกมอนเหมือนเดิม เรียวๆอีกแล้ว คราวนี้เปลี่ยนใหม่เป็นวง เป็น พายุแล้วกันพายุเฮอริเคนเนาะสำหรับตัวฟูบุกิท่าการโจมตีเมื่อกี้นี้ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกรอบนึง เนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปท่ากันต่อไปเลยเนาะ ท่าต่อไปเนี่ยจะเป็นอัปเกรดสุดท้ายนะครับเป็น Healing Tornado โอเค Tornado นะครับเมื่อกี้ วงการโจมตีก็เพิ่มขึ้น น่าจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ มีเสกมอนให้ดูเลย ท่าการโจมตีเป็นแบบนี้ เป็นพายุเหมือนเดิมแต่เป็นพายุที่ใหญ่ขึ้นกว่าครั้งก่อนนะครับอันนี้ก็คือท่าการโจมตีของตัวฟูบุกิเนาะ ทีนี้ มาถึงเรื่อง passive ที่พี่อธิบายไปตอนแรกเนาะว่ามันจะล้างสถานะผิดปกติ ออกนะครับเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลย พี่ขอวางตัวก่อนเนาะ เชอร์แล้วกัน นี่อันนี้ passive แรกทำงานนะครับคือลด cooldown ให้พันธมิตรของเรา 5% เนาะ พี่วางไว้3ตัว มาใหม่ครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอปิด skill effect โจมตีแล้วกันเนาะน้องๆจะได้เห็น สถานะบนหัวของ monster ที่ติดสถานะนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ ไป ต้องเอาตัว stun ลืม เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยจะไม่ติดสถานะเนาะ แต่2ตัวข้างๆเนี่ยติดสถานะมึนงงหรือ stun นั่นเอง แต่ตัวเนี้ย ในครั้งต่อไปนะครับ ถ้าโดน stun อีกตัวนี้ก็จะไม่โดน stun เนาะไอตัวที่2เนี่ยแต่ตัวด้านข้างนี่ก็จะโดนเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นมันจะเป็นการสุ่มแค่ครั้งแรกเท่านั้น เนาะ ครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะล็อกเป้าหมายแหละ ประมาณนี้เนาะ ที่พี่อธิบายมาน้องๆน่าจะไม่งงกันมั้งเนาะเพราะพี่ก็พยายาม อธิบายให้เข้าใจ ง่ายที่สุดแหละในแบบของพี่นะเพราะพี่ ถ้าใครที่ตามดูพี่มาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าพี่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเนาะ เพราะงั้นการที่พี่พยายามพูดให้เข้าใจแหละ ก็พยายามแบบสุดๆแล้ว ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้แหละครับสำหรับการรีวิวตัวละครตัวฟุบุกินะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆจากพี่เนาะก็ใครที่อยากเข้าลิงก์ Discord ก็กด ลิงก์ใน description ได้นะครับเวลาพี่ลงคลิปใหม่พี่ก็จะแจ้งไว้ใน Discord ด้วยเหมือนกันเนาะหรือเวลาพี่ขึ้นไลฟ์อย่างเงี้ยพี่ก็จะแจ้งไว้ใน Discord เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอการรีวิวตัวละครใน Anime Vanguards ของ วันนี้ ก็คงลาไปก่อนแหละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับน้องๆหนูๆ